เรียบร้อย
เรียบร้อยไปแล้ว อีกแก้วเหมียวอีก
เชิญเลยครับเชิญเลยครับ
คุณแดนนี่คุณกอบโจ้
เอ้ย
กี้เป็นไง
แม่นจริงๆเลยอ่ะ
แม่นมากอยู่ที่สมาธิไม่เอาถามต้องทีเลยฮะอยู่ที่สมาธิคน
นิ่ง
คนสุดท้ายนี่เขาสมาธิเขาดี
ยิ่งช้ายิ่งแม่นนะผมว่านะ
ใช่
มันตรงเลย
เพี้ย
เขาเน้นไงเขาเน้นเขาเน้น
ใช่
เรื่องราวที่ผมสองคนจะพามาวันนี้
ครับ
ต่างกับเมื่อกี้ที่สิ้นเชิงเลย
อ๋อเหรอฮะเป็นยังไง
เป็นมายากล
อ๋อมายากลมายากล
เคยมาหลายหนแล้วโทรศัพท์เข้ามา
ครับ
คุณอาร์ต
โอ้อาร์ตมามาแล้วเป็น Close-Up Magic เป็น Close-Up Magic
เราก็ดูแล้ว
เล่นกันอยู่ตรงนี้เล่นกันอยู่ตรงนี้ใกล้ๆ
ปึ๊บปั๊บปึ๊บปั๊บ
หายหาย
ทำได้ยังไง
เป็นเป็นคน
มาใหม่แล้วมาใหม่แล้วมาแล้วเฮ้ยโอ้โหโอ้โหลูกตะกร้อ
ทำได้ยังไง
เขาฝึกมา
เอาเขาไปฝึกใหม่มาแล้วเหรอ
เขาบอกว่าเขาหายไปประมาณปีหนึ่งเต็มๆเนี่ย
ไม่ได้มาออกรายการเราเลยนะ
ใช่
ไปร่ำเรียนวิชาไปต่างประเทศไปดูคนอื่นเล่นไปเล่นกับคนอื่นไปไปเก็บเกี่ยวประสบการณ์มาวันนี้ขออนุญาตใช้เวทีนี้อีกครั้งได้ไหม
ได้ได้
แล้วจะขอของด้วยเขาบอกเดี๋ยวจะขอปากกิ๊กเอง
ได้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 
คุณอาร์ตพงษ์ธรบุญสุรัตน์ครับ
อ่า มาเจอคราวนี้แต่งตัวดูภูมิฐานขึ้นมีเน็กไทเน็กทงเน็กไทสีแดง อันนี้เป็นอุปกรณ์มายากลหรือเปล่าหรือว่าไงหรือว่าแต่งให้มันดูดี
เล่นเสร็จไปขายประกันต่อ
ลูกค้านะลูกค้านะ
ขายประกันเน็กไทแดงขนาดนี้ใครจะไปซื้อคุณ
นั่นแหละสิครับ
ถามจริงหายไปนี่มาฝึกมายากลยังโชว์มายากลหรือว่าไปทำอะไรอย่างอื่นด้วย
ก็ มีไปโชว์ตามงานต่างๆบ้าง
ครับ
แล้วก็ ผมอยู่เบื้องหลังรายการอาหาร
เอาเลย
ครับผม
ทำงานเบื้องหลังรายการโทรทัศน์ประเภทของรายการอาหาร
ครับ
โอเคเห็นบอกว่าไปญี่ปุ่นมาต่างประเทศอ่ะ
ครับ
คือไปโชว์มายากลหรือว่าอะไร
ไปทำรายการอาหารนี่แหละฮะ
อ๋อไปทำรายการนี้
แต่คือได้มีโอกาสได้ไป street magic ที่ญี่ปุ่น
ไปไปเพราะว่าเราไปญี่ปุ่นอยู่แล้ว
ใช่ครับ
ไปทำงานอ๋อ
โอซาก้าด้วย
ครับ
โอเค มีสิ่งของที่อยากได้ไหมครับ
มีครับผม
อะไรฮะ
อยากจะได้กล้อง Canon หกสิบ ดี ครับ
กล้องอะไรนะ หกสิบ ดี ครับ Canon ครับ นี่นี่นี่
โอ้โหอันนี้เลย
ก็ของจริงจังเลยอ่ะจริงจังเลยอ่ะอ่าโอ้โอเค มูลค่าประมาณ สามหมื่นสี่พัน บาทนะฮะ
ครับครับ
นะครับถ้าได้เกินกว่า เจ็ดสิบ คะแนนครับได้เลยแต่ถ้าไม่ถึง
นี่ครับมีแล้วเตรียมไว้ฮะ เป็นเลนส์แคนนอนครับ
อ้าว
แพงกว่าเล็กน้อยครับ
เลนส์แคนนอนนี่แพงเลยนะไอ้คุณไปแกะทำไมเดี๋ยวมันพัง เอาตกลงนี่ไม่ใช่เลนเหรอ
เป็นกระบอกใส่น้ำ เป็นเลนใส่น้ำแต่ดีไซน์เป็น กระบอกดูนี่นะ
โอเคเอาของไปเก็บก่อนเอาของไปเก็บก่อนเอาเดี๋ยวขอเชิญอุปกรณ์เข้ามาเลยได้เลยใช่ไหม
ครับผม
อ่า โอเคอุปกรณ์เข้ามาครับ
อันนี้ผมมีเหรียญ
ใช่ฮะ
อ่า half dollar
ครับ
นะครับอันนี้เป็นเหรียญจีน
ห้าสิบเหรียญนี่เหรียญจีนเหรอ
เหรียญจีนเหรียญหยวน
อ๋อเหรอ
โอเคอ่ะผมไม่ใส่เหรียญเข้าไปอย่างนี้ช้าๆ
ครับ
พี่ท็อปครับรบกวนถามหน่อยชอบเหรียญ half dollar หรือเหรียญจีน
half dollar สิครับสนิทกันเคยมีผัวฝรั่งค่ะ
โอเคนะครับทุกคนอย่ากระพริบตานะฮะดูที่มือผมนะครับนับสามสองและหนึ่ง เพราะพี่ท็อปชอบ
โอ้ถุงขาดนี่นา
จริงป่ะ
ตรวจสอบได้เลยครับ
อ้าวถุงขาดเนี่ยท็อป ขาดไหมขาดไหม ขาดไหมไม่ขาดนะ
ไม่ขาด
ไม่ขาดนะ
เขาไปชอบ
ด้านข้างก็ไม่ขาด
ด้านข้าง
พี่ท็อปชอบ half dollar ใช่ไหมฮะ
ค่ะ
โอเคตอนนี้ ผมทำอย่างนี้ช้าๆเอาเหรียญหยวนวางไว้ในมืออย่างนี้
ครับเหรียญกันเอง เหรียญหยวนครับอ้าวหายอ้าวหายอ้าวหาย
เห็นเหรียญตรงนี้ไหมฮะ
ไหนอ่ะ
ไหนฮะ
ช้าๆ
ไม่มี
ผมวางไว้ที่มืออย่างนี้
ครับ
เออ
อ๋อ
เอ๊ะไม่มอง
แต่อันนี้
เอาใหม่อย่างเงี้ยเหรอให้เอาใหม่อย่างเงี้ยเหรอ
มันเป็นเรื่องของทักษะของมือพี่ติ๊กเคยโดนสะกดจิตไหมครับ
ไม่เคย
โดนตลอดเวลานี่โดนตลอดเวลา
ไม่เคย
โดนตลอดเวลา
เย็นๆอย่าเสียงดัง
ผมจะทำอย่างนี้
ครับ
อีกสักครู่หนึ่งผมจะทำให้พี่ติ๊กเห็นเหรียญเนี่ย ดูใหญ่ขึ้น ผมจะนับแค่สาม
ครับ
สอง หนึ่ง
ใหญ่
เท่าเดิม
ใหญ่ขึ้นหรือยังครับ
เท่าเดิม
อีกสักครู่หนึ่งมันจะใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นใหญ่ขึ้นหรือยังครับ
เออ
ใหญ่ขึ้นหรือยังครับ
บ้าแล้วมันใกล้เกินมันก็ใหญ่เกินสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปเอาไม้หน้าสาม
มันใกล้มันก็ใหญ่เกินสิ
เมื่อกี้ผมสะกดจิตพี่ติ๊กใช่ไหมครับ
ถ้าใกล้ขนาดนี้ก็ต้องใหญ่ขึ้นแน่นอนครับคุณอาร์ตแต่ความสนุกยังไม่หมดแค่นี้ครับพักสักครู่เดี๋ยวกลับมาชมกันต่อสักครู่ครับ
อันนี้เป็นรูปที่ผมถ่ายมา
ครับครับ
จตุคามจตุคาม
คุกกี้ครับคุกกี้
คุกกี้เหรอ
คุกกี้
จะไปกระบูถ่ายรูปให้มัน
โอริโอ
อะไรนะ
เดี๋ยวให้กล้องดูนะครับ
อ่านี่
รูปคุกกี้เห็นไหมรูปคุกกี้
คุกกี้อ่ะเดี๋ยวผมอยากให้พี่ติ๊กช่วย
ติ๊กกินสีเหรอ
หลักฐานชื่อพี่ลงบน
เฮ้ยเอาเอายิ่งยงดิยิ่งยงได้ป่ะ
เออยิ่งยงดิ
ได้ไหม
ได้ได้ได้
อ่ะยิ่งยงได้ยิ่งยงเขียนเขียนชื่อได้ป่ะ
เฮ้ย
ภาษาเขมรเลย
จบแค่ป สอง
ยิ่งยงเฮ้ยยิ่งยงคุณเขียนให้มันให้มันแบบเป็นเอกลักษณ์ของเฮ้ยไม่ออกเลยมึงไม่ออก
ภาษา
เดี๋ยวลองลองลองใหม่ลอง
ภาษาเขมรภาษาเขมร
ไม่ออก
นะอย่าเพิ่งนะครับ ไม่ไม่ออกว่ะเพิ่งซื้อมาแต่อ๋ออ๋อสงสัย
อ้าว
ทานหมด
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้อันนี้เดี๋ยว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 ไออันนี้ไม่ใช่
ครับ
สองคนเลย
เอา
ปากกาบ้าทาน
ทาน
นี่เหรอ
เอาปากกาจีนเนาะ
ไม่ใช่วิยู
ปากกาจีนใช่ไหมไหนล่ะ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอ่ะโอเคอ่ะพี่ยังยงรบกวนเปิดปากกาออกหน่อยครับ เซ็นเซ็นชื่อเซ็นชื่อลงบนนี้หน่อย
ดูนี่
เหมือนเดิมเมื่อกี้ไม่ใช่
ไม่ใช่คนละอัน
ไม่เหมือนคนละอัน
ทำไมภาษาทำไม
แม่ครับแม่
แม่
อ่า
โอ้ยน่ารักดูมือเขาตุ้นกว่าพี่อีกพี่เขานิ้วสั้นกว่าพี่อีก
จริงๆไม่มีพี่นิ้วสั้นที่สุดนะพี่
อันนี้ชื่อพี่ใช่ไหมครับ
ใช่
แต่เป็นภาษาเขมร
เหรอจริงป่ะ
นามะ
นามะ
ไม่ใช่ไม่ใช่ชื่อผมชื่อนามะ
รบกวนช่วยเอามือเอามือทับไว้หน่อยเอามือทับไว้
เอามือทับไว้
ช้าๆแล้วก็เอามืออีกทีเอาอีกมือหนึ่ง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 มา
เอามือทับไว้
ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ทำอย่างนี้ครับช้อนขึ้นไปช้อนขึ้นไปโอเค
เออปิดไว้
เปิดให้กล้องดูก่อนนิดนึงว่ายังมีชื่อพี่อยู่นะ
อ่านี่นะนี่นะ
ผมจะทำจะทำอย่างนี้ช้าๆผมจะนับสามสองหนึ่ง
แซนด์วิชแซนด์วิช
อย่าบอกว่าอย่าบอกว่าหายไปนะ
ตอนนี้ผมย้ายสสารบางอย่างที่พี่เก็บไว้ในนี้ใช่รบกวนช่วยแบมือหน่อยครับ
แบมือยังอยู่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 
ชื่อยังอยู่แต่สิ่งที่หายไปคือโอริโอ
อ้าว
เดี๋ยวเมื่อกี้ตอนที่เขาทำมือเขาเอามือมาทับผมเนี่ยไอตัวเนี้ยมันเหมือนมันเหมือนมีอะไรดึงออกไปอ่ะ
อย่างนั้นเลยเหรอครับ
ใช่ใช่
แต่ในความเป็นจริงคือถ้าเกิดผมแบมือทุกคนดูก็คงจะเห็นสิ่งที่ผมเอาออกมาใช่ไหมช้าๆผมจะใช้ iPhone นิดหนึ่ง
โอ้ยมี iPhone ด้วย
เฮ้ยไทยแอป
เฮ้ยมายากลไฮเทคอะ
ตอนนี้ในมือผมบอกว่าผมเอาโอริโอออกมา
กูก็มีอารมณ์โต๊ะ
กล้องดูนะครับ
นี่กล้องดูดูดู
ใส่ไปอย่างนี้ไปนับสามสองหนึ่ง
แวบเฮ้ยเฮ้ยโอริโออยู่ในนี้โอริโออยู่ในนี้เอมี่ดูแล้วโอริโอไอ้หันนี่เอมี่ดูหน่อยนี่มีโอริโออยู่
หลุดไปจริง
โอริโออยู่เออเอออุ้ย
ดูว่าช้าๆ
นี่จะออกมาเป็นงูเห่าเลย
สองหนึ่ง
ฮึบอะไรอะไรอะไรมรกตมรกต
อันนี้กินได้ไหม
ลอง
ไอ้ยี่
ลองโอ้โห
อะไร
โอ้เก่า
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่ผมมีปัญหาที่ผมคาใจตั้งแต่สมัยเด็กๆแล้วว่าโอริโอแบบที่มีชิมครีมกับไม่ชิมครีมอะไรอร่อยกว่ากัน
อ๋อ
มีสองแบบ
เออใช่ทราบพอทราบไหมครับ
มีมีครีมดิ
ดูได้ยังไง
อ้าว
ต้องลองต้องต้องลองต้องลองชิมดูลองชิม
ไม่ใช่ครีมครีมครีม
ทำไม
ลองชิมดูว่ามันอร่อย
ชิมมาไหน
อันที่มีครีม
ครีม
กินเลยเหรอ
กินเลยสิครับ
เมื่อกี้มันหกไหมเนี่ย
ไม่ได้หกครับ
ไม่ได้หกไม่ได้หก
แค่บีออกเฉย
เค็มไหมพี่คุกกี้
อร่อยไหม
เหมือนเดิมเลยไม่มีอะไรอ่ะ
ปกติ
อันนี้คือตามความรู้สึกอร่อยใช่ไหมครับ
อร่อยอร่อย
แต่ตามความคิดผมไอ้ที่ไม่มีครีมก็น่าจะ
อร่อย
ไม่อร่อยสิเพราะครีมอยู่กันนั้นแล้ว
ถูกต้อง
ช้าๆนะครับผมจะลองทำอย่างนี้
อ๋อเหนียวอีกอ่ะ
อืมไม่อร่อยจริงด้วย
เอ้า
เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอาไว้เต็กสู้เต็กสู้เอามาเอามา เฮ้ยถุยออกมาเต็กถุยออกมาเอาไว้เลย
ฟอวันฟอดหมดแล้วครับอ่ะ แกะแกะไพ่ผมหน่อยครับอันนี้ยังไม่ได้แกะเลยนะฮะ
ไม่เอี่ยมนะ
พิสูจน์เลยว่าผมไม่สามารถทำอะไรที่ตุกติก <laughs> โจ๊กเกอร์เราก็ไม่ได้ใช้ให้ดูไพ่ก่อนว่าทั้งห้าสิบสองใบ ครบ
อืม คงคงอย่างนั้นเนี่ย
โอเค โอ้แต่ผมลืมลืมเล่าเรื่องดีๆให้ฟังตั้งแต่ผมออกเกมพันหน้ามามีเรื่องดีๆเกิดขึ้นเยอะมากครับ
อะไรอะไร
ก็อย่างเมื่อสองสัปดาห์ก่อนผมไปเชียงใหม่
ครับ
ผมขึ้นไปเชียงใหม่ผมไม่เสียค่าเครื่องบินสักบาทเลยครับ
ทำไม
นั่งรถนั่งรถทัวร์ครับ
นี่นี่ชอบจังหวะดีนี่ชอบ
อ่ะโอเคตอนนี้ คุณเบนซ์รบกวน
เบนซ์เหรอ
อะไรคะ
แตะไพ่ผมหนึ่งใบ
แต่ไพ่หนึ่งใบ
แล้วเอาออกไปเลย
ออกไปเลย
อ่าโอเค
โอเค
ไม่
อีกสัก
เขาบอกว่าแตะเสร็จแล้วแกออกไปเลย
ไม่ใช่ อันนี้ให้ดูก่อนนะไพ่ไม่ซ้ำกันเดี๋ยวผมจะทายไพ่คุณเบนซ์
ค่ะ
โอเคนะครับ ช่วยเขียนชื่อตัวเองบนหน้าไพ่ตัวโตๆเลยครับ
เอาเอาเอาอันทันหมดไหมหรือว่าไง
อันนี้เลยฮะ
อันนี้เลยเขียนชื่อชื่อเล่นนะคะ
ครับผม
นะคะ
ใหญ่
เออ อ่ะ
ขอบคุณมากครับ
โอเคค่ะ
โอเค ลองดูนิดนึง
อ่ะกล้องดูแล้ว
เอาอย่างนี้ ผมจะเอาชื่อคุณเบนซ์ วางไว้ตรงนี้ก่อนวางไว้ก่อนโอเค ไอ้นี่ คำอ่าเป็นบทสรุปของการกระทำสิ่งนี้นะฮะ
ครับ
รบกวนปากกิ๊กช่วยหยิบมาหน่อยฮะใส่ใส่ตรงไหนก็ได้
ครับ
ไม่ใช่ ใช่ครับ โอเค ดูนะ
ครับ
อยู่ตรงนี้นะครับผมไม่ด้านอย่างนี้
นี่นะนี่นะ
นับหนึ่ง
ครับ
สอง สาม
เข้าไปแล้ว โอ้โหเข้าอย่างนุ่มนุ่มนวลนี่
โอเค
พอดีเป๊ะ
แต่ผมจะทำอย่างนี้พอผมเจาะหานิดนึงไพ่อยู่ตรงนั้นถ้าผมทำการดีดนิ้วอย่างนี้
ครับ มันจะมันจะมาเข้าตัวผมไหม
นี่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 
อะไรอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยดีดนิ้วดีดนิ้วปั๊บล้วงออกมาปั๊บนั่น ออกมา ปั๊บ
มีใครเห็นตอนที่ไพ่ใบนี้ วิ่งเข้ามาในกระเป๋าผมบ้างครับ
ไม่มีหรอก
ไม่มีไม่เห็นไม่เห็นไม่เห็น
เพราะว่าในนี้มันไม่ใช่ไพ่คุณ
อ้าว
มันเป็นไพ่ที่ผมเขียนเอาไว้ว่าไพ่อยู่ในกระเป๋าเสื้อ
ไพ่เขาอยู่ในกระเป๋าเสื้อเมื่อกี้มีใครเห็นเขาเอาเอามือล้วงกระเป๋าเสื้อไหม
ไม่มี
มีไหม
ช้าๆผมหยิบอย่างนี้
มีไพ่มีไพ่มีไพ่อยู่มีไพ่อยู่ปั๊บและไงออกมาเป็นไพ่ไพ่เย้ ไม่ได้เชื่อ
แต่เมื่อกี้ผมเขียนผมจะมีกระดาษอย่างนี้ผมอยากให้พี่ไทยรบกวนช่วย อ่านให้กล้องฟังดังๆหน่อยครับผม
อ่านให้กล้องฟัง
อุ้ยตาแกยาวด้วย
อ่านให้กล้องฟัง
จริงๆแล้ว ไพ่ไม่มี ทางออกมาจากกระเป๋าเสื้อผมได้เลยเพราะ เสื้อผมไม่มีกระเป๋าเสื้อ
ใช่ไหมครับ
อ้าว
อ้าว
เมื่อกี้เราสองคนผัวเมียเฮ้ย
เราสองคนยืนดูอยู่ว่าเขามีกระเป๋าเสื้อใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหมตัวเองเนอะอืม
โอ้ย
ไงไม่รู้
ไวจริงๆแต่คนนี้
คนนมตั้ง
อ่ะ อันนี้เป็น finale อันนี้เป็น finale ของผมละ
finale มี finale เหรอ
เป็น finale ของผมละ
finale
เดี๋ยวจบการแสดงชุดนี้ผมขอเลี้ยงเครื่องดื่มคุณเครื่องดื่มเครื่องดื่ม เครื่องดื่ม
เครื่องดื่มจะเลี้ยงเครื่องดื่มเบนซ์
ครับอันนี้คือความฝันของผมอยากเป็นบาร์เทนเดอร์เหมือนกัน
อ๋อนึกว่าความฝันที่จะได้เปิดถ้วย
ใส่เข้าไปอย่างนี้
ใส่เข้าไปอย่างนี้
เป็นไฮโลค่ะคุณ
เดี๋ยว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 เขย่า เขาเขย่าน้ำไม่ใช่เหรอทำเครื่องดื่ม
เช็ค
อันนี้คือการสับไพ่ของบาร์เทนเดอร์ มาลองสับลองลองลองดูลองดูจับอย่างนี้นะระวังกระเด็น
อันนี้มีอะไรแปลกๆป๋าเอาสูงเลยป๋า
สูงเลยครับสูงเลยครับ
คุณผู้ชมครับ
ไม่มีแรงเขย่านี่
ครับโอเคอะถ้าการเขย่าคือการสับ
ครับ
ข้างในนี้มันก็น่าจะอีลุงตุงนางหมดแล้วเพราะว่าไพ่ที่ป๋าเขย่าเมื่อกี้นี้
เละเลยเละเละโอ้ยเนี่ยใช่ใช่ใช่
มันมีน้ำความทั้งหงายซึ่งเมื่อกี้นี่มัน
กระจายเลยอย่างนี้
เมื่อกี้นี่มันหงายอย่างเดียวใช่ไหมฮะ
ครับ
อ่าพอป๋าเขย่าปั๊บมันก็ความความหงายหงาย
สลับ
สลับเลย
มันสลับกันได้ไงอ่ะ
นั่นน่ะสิครับแต่คราวนี้
มันแคบคุณ
ผมขอลองเรื่องแปลกๆอีกสักนิดนึง
เอาอีกทีเหรอพี่ไม่ไหว
อีกทีนึง
ให้ทีบ้าง
จะใส่ไพ่ไว้อย่างนี้
ให้ทีเขย่าให้ทีเขย่าอยากดู
อ่ะ
ไม่สนใจ
รบกวนช่วยเขย่าหน่อยครับ
อ่าจับแน่นๆนะจับแน่นๆจับแน่นๆ
จับจับจับตรงจุก
มั่นคง
แต่ครั้งนี้ระหว่างที่คุณทีเขย่ารบกวนช่วยคิดถึงไพ่หนึ่งใบ
อีกแล้วอีกแล้วเขย่าเลขเดิมเลย เอาเลขเขย่าไปด้วยสิ
เขย่าเขย่า
นึกออกไหมจ๊ะนึกออกไหมให้พี่พูดสร้างจินตนาการให้นะจ๊ะ
ที่หลับตาเลยเหรอ
โอเค
ห้าดอกจิก
จะเป็นไปได้ไหมถ้าไพ่ที่คุณเขย่าเนี่ย มันจะกลับเป็นเหมือนเดิม ยกเว้นไพ่ใบเดียวที่คุณเลือกเอาไว้ในใจ
ยากมากไม่ได้หรอกครับโม้แล้ว
Impossible
ใครเป็นหัวหน้าวง
เศรษฐาศิลชายา
ขอบคุณมากครับ
เฮ้ย
นะ ผมให้ดูก่อนว่าไพ่ทุกใบมัน
เรียงเรียงหน้าเดียวกันนะหน้าเดียวกัน
เรียงเรียง
หน้าเดียวกัน
เรียงกันหมด
อ่ะ
แต่มันจะมีไพ่อยู่หนึ่งใบที่มันคว่ำหน้าอยู่
เออ
ก็คือเมื่อสักครู่นี้
ครับ
วางไว้ก่อน ให้ดูก่อนนะไพ่ทุกใบมัน
อืม
หงายไปทางเดียวกันหมด
หงายแล้ว
หงายเงือบหมดแล้ว
เปิดช้าๆเลยครับ
เฮ้ย
เฮ้ย
เฮ้ยไปนัดกันมาป่ะเนี่ย
ตอนไหนอะครับ นี่จะนี่จบแล้วครับ ผมตามที่สัญญาไว้ขอเลี้ยงเครื่องดื่มคุณ
อ่าเลี้ยงเครื่องดื่มอ่าเลี้ยงเครื่องดื่มดีใจจริงเว้ยดีใจเยอะ
ขอเครื่องดื่มร้อนนะ
เฮ้ยจริงป่ะ
ครับ
ทำด้วยนี่เหรอมาพี่พี่ขยับให้พี่ขยับให้ดิ
ต้องขยับอย่างนี้
เพิ่งเขย่าไปเมื่อกี้เอง
โอเค
แล้วถ้าเป็นน้ำลงกาบยิงเลยนะเนี่ย
พูดแล้วนะพูดแล้วนะ
เฮ้ยเขามอบเขามอบ
อ๋อ
มอบ
ขอบคุณค่ะ
จบแล้วครับ
เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
อะไรอ่ะ
น้ำแอปเปิ้ลด้วยอ่ะ
โอ้ได้ชอบน้ำแอปเปิ้ลเหรอ หมดแล้วนะ
หมดแล้วครับ
คุณสิ่งของที่คุณอาร์ตขอมาเป็นกล้องแคนนอน หกสิบ ดี ตัวนี้มูลค่า สามหมื่นสี่พัน บาท ความสามารถของเขาเหมาะสมกับของมูลค่าของมูลค่านี้ไหมเชิญลงคะแนนครับ
ใช่ครับ
ใช่ครับ เพราะว่าพี่เขาเก่งครับ แล้วก็กวนดีด้วยครับ แล้วก็มายากลที่เอามาโชว์นะครับ ก็จับผิดไม่ได้เลยนะครับ ดูแล้วก็รู้สึกว้าวทุกมายากลเลยครับ
ให้ค่ะ เพราะว่าเขาทำอึ้งแบบ ทุกอันเลยอะค่ะ คืองงมาก คือตอนนี้สมองเบลอมากค่ะ
เบนให้ค่ะเขาคือเขาเก่งมากแล้วก็เร็วมากค่ะ แล้วก็เขาเจ๋งจริงค่ะ
ยังไม่ถึงใจยังไม่ให้ค่ะ
ใช้หลักวิชาของมายากลเนี่ยเขาทำได้ดีมาก เราต้องให้ครับ
ที่สนุกสนุกที่จับไม่ได้ก็คือตอนหลังๆเท่านั้นเองครับ ยังไม่ให้ครับ
ให้ค่ะ เพราะพี่เขาเก่งมากเลยค่ะ
ให้ค่ะเพราะพี่เขาโชว์ได้สุดยอดมากค่ะ
ให้ครับเพราะพี่เขาเจ๋งสุดๆครับ ให้ครับเพราะพี่เขาไวมากครับ
ต้องบอกว่าคณะกรรมการของเรานะครับ ลงคะแนนกันด้วยความลำบากใจชอบบ้างไม่ชอบบ้าง ต้องบอกว่าอย่างนั้นนะฮะ
ครับ
คะแนนมีทั้งสิ้นนะครับหนึ่งร้อยคะแนนถ้าคะแนนเต็มนะฮะคะแนนที่คุณอาร์ตทำได้นะครับแม่ต้องเกินกว่า เจ็ดสิบ คะแนนขึ้นไป สิ่งของที่ขอมาคือกล้องแคนนอน หกสิบ ดี ตัวนี้จะเป็นของคุณเลยนะฮะวันนี้คะแนนที่คุณอาร์ตทำได้ คือ แปดสิบคะแนนครับ ถ้าเรียกว่าถ้าขอขอสักพวก ห้าดี หรืออะไรอย่างงี้เป็น เจ็ดแปดหมื่นนี่เอาวันนี้อาจจะอาจจะพลาดได้นะนะเดี๋ยวเนื่องจากวันนี้สิ่งของสิ่งของมาที่ค่อนข้างมีมูลค่าค่อนข้างสูง แต่ว่าทำแปดสิบคะแนนถือว่าผ่าน
ผ่านครับ
ถูกไหมฮะกล้องนะฮะแคนนอน หกสิบดี นะครับตัวนี้
เดี๋ยวคอจะหลุดนะครับ
น้องนิดนึง
อ๋อมันไม่รู้ว่าน้องเขาของคอไว้
เขากลัวหล่นเขากลัวหล่น
นะฮะกล้อง หกสิบดี ครับเป็นของคุณอาร์ตนะครับ อ่าเพราะฉะนั้นวันนี้นะต้องขอขอบคุณนะครับมาร่วมรายการกับเราคุณอาร์ตพงษ์ธรบุญสุรัตน์ครับขอบคุณครับขอบคุณครับ ถือว่าถือว่า แปดสิบคะแนนก็ถือว่าใช้ได้นะ
ใช้ได้ใช้
ได้เลยทีเดียวนะครับความสามารถก็ดี
ครับ
นะก็มีการพัฒนาด้วยแล้วก็ที่สำคัญ กลอาจจะไม่เท่าไหร่แต่ว่าความ entertain เขานี่สนุกสนานดีเลยใช้ได้
น่าโมโหหลายเรื่อง
ติดตามรายการของเราได้ติดตามรายการของเราได้เลยนะทุกวันอาทิตย์เวลา สิบเอ็ดโมงสี่สิบห้า นะอย่าลืมเวลา
มาเร็วหน่อย
อ่ะโอเควันนี้ต้องขอบคุณนะดารารับเชิญของเราวันนี้นะครับคุณทีนะน้องเอมี่มรกตนะครับคุณยิ่งยงยอดบัวงามนะฮะน้องเบนซ์ปุญญาพรนะครับคุณไทยเอกพันธ์และคุณท็อปดารณีนุชด้วยนะครับขอบคุณครับ
น้องครับน้อง
น้องๆจากโรงเรียนบริบาลภูมิเขตด้วยนะครับขอบคุณครับ
ไปที่หน้าครับเกมพันหน้าเอื้ออาทรสำหรับวันนี้สวัสดีครับ
สวัสดีครับ